สวัสดีครับผมช่องไอป่า1994นะครับ วันนี้จะมาถอดกรองแอร์ใน Navara NP300 นะครับ ถอดเพื่อมาทำความสะอาดนะครับหรือว่าเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้นะครับก็คือจะมาบอกวิธีเบื้องต้นนะครับว่าการถอดนะครับ ก็คือให้เรา เปิดลิ้นแก้นะครับแล้วก็ยกซ้ายยกขวานะครับแล้วก็ดึงไม้นะครับ ปุ๊บจะเจอนะครับ กล่องสีขาวๆนะครับจะเป็นกล่องใส่กรองแอร์นะครับใน Navara NP300 นะครับ ก็คือจะมีปุ่มนะครับ ซ้ายขวานะครับ ให้เราโยกนะครับโยก ตรงนี้ปุ๊บ ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับกด ปุ๊บ เราจะเห็นนะครับเห็นกรองแอร์นะครับ มันจะมีลูกศรชี้อย่างนี้นะครับเวลาใส่ก็สังเกตเลยนะครับ มีลูกศรตรงนี้นะครับ จะ ชี้ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับ คือกดก็ได้นะครับกดแล้วก็ดึงนะครับ ใช้สองมือนะครับก็คือ ดึงมาปุ๊บ นี่นะครับ โดยรวมของผมยังใหม่อยู่นะครับไม่ค่อย มีฝุ่นนะครับ เพราะผมจะถอดมาเป่าตลอดนะครับ ก็คือถ้าแบบสั่งออนไลน์แอปออนไลน์ก็ได้ครับสั่งมาแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ ถ้าของศูนย์ก็จะ ดีหน่อย ก็คือแบบทุกทีผมก็จะถอดมาเป่า พอนี่นะครับข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีใบพัดนะครับ จะมีพวกกิ่งไม้นะครับ เศษไม้ นี่ มือพอล้วงได้อยู่ หยิบไม่ได้นะครับ พอ ทำความสะอาดเสร็จนะครับก็ เอากรองแอร์นะครับใส่นะครับ เข้าไปที่เดิมได้เลยครับ ยัดให้ลงรูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาฝานะครับ ฝานี่จะมีนี่นะครับ เอาภาษาอังกฤษนะครับ ง่ายขึ้น ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านซ้ายด้านขวาให้มันเข้านะครับแล้วก็จะให้มันลงล็อกนะครับ สามทีดึงก็ไม่ออกกันนะครับ เสร็จก็เอาลิ้นชักใส่นะครับ เข้ากระดกซ้ายกระดกขวานะครับ มันจะมีเกี้ยวอยู่นะครับเสร็จแล้ว นี่ครับ ครับเอามาเป็นบอกสาธิตเบื้องต้นนะครับการเปลี่ยนกรองแอร์ของ Navara NP300 นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ